สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เรามีโอกาสดีได้ มาติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งมีขนาดสองแผง นะครับเป็นโครง ขายกจากพื้นใช้ท่อซีเมนต์ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับสองไอสี่ท่อนนะครับสี่ท่อนะครับ เทปูนโบกปูนแล้วก็ ฐานยิงด้วย ฟุกเหล็กนะครับฟุกเหล็ก ทั้งสี่ต้นนะครับ ต้นละสี่ตัวนะครับก็เป็นการออกแบบที่ แตกต่างจาก เห็นอยู่ในช่อง YouTube ต่างๆนะครับก็มีการ เททับนะครับเอา เสาฝังแบบตายตัวนะครับ ของเราจะแตกต่างกันนะครับโดยการใช้ท่อนะครับสามารถขยับได้นะครับ เมื่อฤดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดฤดูการเปลี่ยนแปลงพระอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เดิน เฉียงไปทางด้านทิศใดทิศหนึ่งที่ ไม่สมดุลกับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทำให้ ช่วงบ่ายนะครับบางที่อาจจะ แสงไม่เพียงพอนะครับแสง ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าของแผงโซลาร์เซลล์ ไม่เพียงพอนะครับ แนวคิดนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับก็ จะมีการขยับได้นะครับถ้ามีปัญหานะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหา ก็โอเคก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงของ ดวงอาทิตย์ นะครับ เรามีการติดตั้งแบบ ใช้เข็มทิศนะครับเข็มทิศ ดูว่าทิศไหนจะ เหมาะสมก็ วิเคราะห์ออกมาใช้เข็มทิศแล้วทิศที่เหมาะสมก็คือทิศใต้นะครับ จะเห็นว่าแท้งน้ำ จะขนาน ตั้งฉากกับถนนหน้าบ้านผมนะครับ ตั้งฉากกัน แผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่ได้ไปตั้งฉากเพื่อความสวยงาม เหมือนกับแท้งน้ำหรือบ้านนะครับ จะต้อง หนีออกเป็นเอกเทศต่างหากนะครับซึ่งจะเป็นการ รับแสงที่ได้มาตรฐาน แบบว่าให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ประมาณนี้ การรับแสงในช่วงบ่ายก็จะมี โอกาส ใช้แสงอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เกิดประสิทธิผลในการ ปั๊มน้ำนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆอาจจะ ยังใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งแบบอื่นๆนะครับโดยเอาใส่หลังคามั่งใส่ ที่ แบบฟิกตายตัวมั่งเป็นพื้น ท้องไร่ท้องนาก็ตามสภาพนะครับตัวนี้ของเราวิเคราะห์ดูอันนี้คือมาตรฐานนะครับ ครับอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับบางท่านอาจจะ คุยอะไร ของเราเจ๋งกว่านี้ประมาณนี้ก็ขออภัยสำหรับท่านที่มีประสบการณ์สูงกว่านะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ เรามาดูว่า แผงนี้ ลักษณะอย่างนี้สามารถปรับแผนนะครับปรับทิศทางของ แสงได้ก็แล้วกันนะครับ ครับเรามาชมต่อนะครับซึ่ง การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็นลักษณะปรับเคลื่อน ที่ได้ ตามฤดูกาลประมาณนี้ เรามาคุยกันเรื่องแผงโซลาร์เซลล์ซึ่ง มีประสิทธิภาพอยู่ในระดับไหนนะครับ เห็นว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บน ขาตั้งตรงนี้นะครับก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์จำนวน สอง แผง นะครับของ บริษัท ชื่อดังพอสมควรนะครับก็ จากการ ทดสอบประสิทธิภาพครับในขณะนี้นะครับ มืดครึ้มท้องฟ้ามืดครึ้มจะมีฝน ลงอยู่ภายในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านะครับมีลมฝนมานะครับ เรามาชมกันว่าประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้า ในขณะที่ท้องฟ้ามืดครึ้มอย่างนี้จะมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจะมีกี่โวลต์นะครับ เรามาดูที่กล่องนะครับ มาดูที่กล่อง ของตู้ control นะครับ ตอนนี้เรา off เครื่องอยู่นะครับ อันนี้เตรียมพร้อมที่จะลง submerse ตรงนี้สาย submerse นะครับยังไม่ต่อนะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ต่อพ่วงเป็น ใช้ เป็นลูกลอยตัด ตัดไฟนะครับก็จะมาช่วงเข้าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น submerse นะครับสาย สำหรับ submerse สามเส้นนะครับก็เข้าจุดนี้ จุดนี้ก็เป็นลูกลอยนะครับ ปั๊มของเราจะเป็นเอนดูโรนะครับเอนดูโรขนาดหนึ่งแรงหรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ครับ ของเอนดูโรนะครับ มาตรฐานของเอนดูโรเป็นอย่างไรนะครับเรามา ดูว่าอยู่ในกล่องมีอะไรบ้างมีไม่เยอะนะครับก็ มีชุดอ่ามีชุด ป้องกันฟ้าผ่านะครับ ถ้าไฟเข้ามาก็ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาตรงนี้ถ้ามีฟ้าผ่าหรือ ไฟเกินก็จะช็อตนะครับลง ground นะครับ ground ครับเราต่อ ground เป็นที่เรียบร้อย แบบฉบับสมสมบูรณ์ก็ว่าได้นะครับ ลงที่โครงกาวของ กล่อง กล่องตู้นี้ครับตู้นี้ลงที่น็อตตัวนี้แล้วก็ ต่อลงมาที่ ครับที่สายขาวๆนี่ครับก็ลงที่ ไปฝังที่ทองแดงนะครับที่ ขอนไม้ตรงนี้นะครับข้างล่างจะเป็นทองแดง ประมาณเมตรยี่สิบนะครับฝังอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ต่อเชื่อมกันกับโครงนะครับโครงหลังคา โครง โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์นะครับก็มีต่อจาก ข้างบนนะครับ ครับ เรามาชม ตู้ control นะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์อยู่สองอย่างสามอย่างนะครับก็หนึ่ง คัทเอาท์ของ ดี ซี นะครับ ตัวที่สองก็คือชุดป้องกันฟ้าผ่านะครับตัวนี้ การต่ออย่างไรนั้นเรายังไม่คุยกันในขณะนี้นะครับตอนนี้เรามาชมการ work ของแผงโซลาร์เซลล์สองแผงขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์สองแผงนะครับว่า จะมี power ตรงนี้เกิดขึ้นกี่โวลต์นะครับ เรามาชมกันครับ นี่เราจะเอา ไฟป้อนเข้าที่เครื่องนะครับ ดูว่าจะมีเท่าไหร่นะครับ ไฟขึ้นแปดสิบสองนะครับแปดสิบสองนะครับแป๊บไปเมื่อกี้นะครับ เรามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ไฟ กล่องของไฮโดรจะเตือนว่า พี สี่สิบสาม ซึ่งเรายังไม่ได้ต่อ submerse นะครับเราจะปิดเครื่องใหม่นะครับเพื่อดูว่า กี่โวลต์กันแน่ที่จุดตรงนี้จะขึ้นมาโวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโวลต์นะครับจุดข้างล่างตรงนี้ ที่มือผมชี้ตรงนี้นะครับเป็นโวลต์นะครับหลังจาก off แล้วก็จะแสดงตัวเลขขึ้นเป็น กี่โวลต์นะครับขณะที่ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับมาดูว่า จะมีกระแสไฟฟ้า ออกมากี่โวลต์นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังข้างบนหัวผม พายุฝนกำลังมานะครับมืดนะครับ จะมีไฟฟ้าขึ้นกี่โวลต์นะครับเรามาชมกันครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ก็ มาแล้วทีนี้ครับ ขึ้นมา ครับออฟอย่างนี้ก็ ครับแสดงขึ้นนะครับ ให้ชัดไปไหม ครับมาชมแบตเตอรี่นะครับว่าขึ้นกี่ โวลต์นะครับปรากฏว่าแปดสิบสามนะครับ แปดสิบสามจุด สี่ โวลต์นะครับก็เป็นว่า อยู่ในระดับสูงพอสมควรนะครับซึ่งประสิทธิภาพ ของ ขณะเวลาแสงแดดมืดครึ้มอย่างนี้ยังมี กระแสไฟมาที่ระดับ แปดสิบ ครับเรามาชม กระแสไฟฟ้าจาก ครับ แปดสิบสามจุดหก โวลต์นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์สองแผงสี่ร้อยสิบวัตต์สองแผงนะครับ แปดสิบสามจุดหก โวลต์ในท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ก็เป็นว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า อยู่ในระดับสูงนะครับ สองแผงแผงละสี่สิบเก้าวัตต์สี่สิบเก้าโวลต์กว่าๆเกือบ ห้าสิบโวลต์นะครับ คูณสองก็ ประมาณร้อยโวลต์นะครับหนึ่งร้อยโวลต์ แต่ขณะท้องฟ้ามืดครึ้มยังมีกระแสไฟออกมาที่ แปดสิบสามจุดหก โวลต์นะครับ ดูสภาพตัวนี้นะครับ แผงไม่มีแสงดวงอาทิตย์เจิดจ้าอะไรเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นว่าประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์ ทำงานแบบมีประสิทธิภาพสูงพอสมควรนะครับ ก็ มาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะ off เครื่องใหม่ คัดเอา ดี ซี ลงก่อนนะครับ ให้ให้เครื่อง off ไปก่อนนะครับเราก็เปิดใหม่ ครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้รอบนี้ แปดสิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ แปดสิบสี่จุดสี่ โวลต์ ครับเรามาชม การปั๊มน้ำของ เฮนโนโลนะครับขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หรือหนึ่งแรงนะครับ ใช้แผง โมโนฮาฟเซลล์ แผงละสี่ร้อยสิบวัตต์จำนวนสองแผงนะครับว่า จะมีประสิทธิภาพในการ ปั๊มน้ำขึ้นจากบ่อลึก ที่ระดับสี่สิบแปดเมตรขึ้นมาบนแท้งอีกประมาณห้าเมตรนะครับ รวมแล้วก็จะเป็นความลึกอยู่ที่ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่เมตรโดยประมาณนะขึ้นแท้งนะครับ ขึ้นบนหลังแท้งด้วยนะครับ หรือประมาณห้าสิบห้าเมตรด้วยซ้ำไปนะครับรวมแท้งนะครับข้างบนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ห้าสิบห้าเมตรโดยประมาณนะครับ ครับ ดู ที่กล่อง control นะครับ ขนาด อ่านี้นะครับขณะนี้นะครับซึ่ง อ่าพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็ แบบมีท้องฟ้ามืดครึ้ม เมฆเต็มฟ้าอยู่นะครับ วัตต์ขณะมีโหลดนะครับมีปั๊ม กำลังปั๊มน้ำอยู่ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ สวิงไป นะครับสวิงขึ้นลงประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบห้าจุดหก จุดเจ็ด แล้วแต่ช่วงมีเมฆมาบดบัง นะครับบดบังก็จะมี วนลดลงถ้า ถูกช่วง ก้อนเมฆไหลผ่านไปก็ เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ Enduro ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์หรือหนึ่งแรงนะครับ พร้อมชุดกล่อง กันฟ้าผ่าแล้วก็เบรกเกอร์นะครับเอานะครับ ดี ซี นะครับแค่นี้นะครับในนี้ เราจะไปชมข้างบนนะครับว่าแท้งน้ำ น้ำจะไหลแรงมากน้อยเพียงไหนนะครับ ครับดูบนท้องฟ้านะครับซึ่งมีเมฆบดบังนะครับมีแสงอาทิตย์เล็ดลอดมาได้เพียงเล็กน้อยนะครับ ครับบนเขาภูพานนะครับ ภูพานน้อย อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ นะครับ ครับได้ยินเสียงน้ำอยู่นะครับ อยู่ใกล้ๆผมนี่เองนะครับเรามาชมว่า น้ำ ไหลแรงมากน้อยเพียงไหนนะครับ ครับ อันนี้เป็นแดด ประมาณ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าแดดเพิ่มขึ้นก็ จะ มีความแรงมากมากกว่านี้นะครับ ดูนะครับวันนี้น้ำ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ นี่ลูกลอยสำหรับ ตัดแต่ยังไม่ได้โตนะครับวันนี้วันนี้เราจะตัดโต ลูกลอยตัวนี้นะครับ ชุดเอาของชุดไฟฟ้าเลยนะครับไฟฟ้า บ้านเลยนะครับมาตัวตัดต่อ ส่วนตัวนี้อยู่ใกล้ๆนี้เป็น เป็นลูกลอยของ แบบวาล์วนะครับใช้ร่วมกับประปาหมู่บ้าน ถ้า น้ำประปาน้ำบาดาลของเรามีปัญหาก็ใช้ของหมู่บ้านนะครับ ครับความสูงของแท้งเฉพาะตัวแท้งนะครับ ที่พื้น ขาขึ้นไปนะครับ หกเมตรห้าสิบนะครับเต็มๆเลยครับวัดเมื่อสักครู่นะครับหกเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ขึ้นบน ยอดแท้งหลังแท้งเลยนะครับ หกเมตรห้าสิบ นะครับ นี้แผงโซลาร์เซลล์อยู่ ซ้ายมือนะครับก็เป็นว่า รับแสงแดด เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีต้นไม้บดบังนะครับแต่ท้องฟ้า ครับดูครับ มีแสงแดดเล็ดลอดออกมาจากก้อนเมฆ ประมาณไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่านั้นนะครับ นะครับ ก็เป็นว่าประสิทธิภาพของแฮนดูโร่ รุ่นนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ ดูดน้ำลึกที่ ห้าสิบหก เมตรได้นะครับ ก็โอเคนะครับนี้น้ำขึ้นที่ ห้าสิบหก เมตร อ่า ห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบหก เมตรโดยประมาณจริงๆนะครับ ได้จริงๆ ใกล้เคียงนะครับ